สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศช่วงบ่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันอังคารที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ เราก็มาดูแผนที่อากาศกันนะคะ ก็จะเห็นว่าบริเวณความกดอากาศสูงทางประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน บวกกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางได้แผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ ยังคงมีฝนตกอยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วก็มาดูภาพถ่ายดาวเทียมกันนะคะ ก็จะเห็นว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ยังไม่มีเมฆปกคลุมค่ะ ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะคะ ก็จะพบว่ามีฝนตกอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเลยแล้วก็ขอนแก่นค่ะ ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะคะ ก็จะตรวจพบเหมือนกับเรดาร์อากาศขอนแก่นเลยค่ะ ก็คือมีฝนตกอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเลยแล้วก็ชัยภูมิค่ะ ในส่วนของสภาพอากาศในวันนี้นะคะ ก็คือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย ขอนแก่น แล้วก็ชัยภูมิ และมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-31 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนจังหวัดรวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ ก็จะเห็นว่ามีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศา อยู่ที่จังหวัดเลย ขอนแก่น กาฬสินธุ์ แล้วก็สกลนครค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศา อยู่ที่นครพนมค่ะ ส่วนคาดหมายสภาวะอากาศ 7 วันข้างหน้านะคะ ก็จะพบว่าอุณหภูมิสูงสุดนะคะ ก็จะมีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคม และมีอุณหภูมิค่อยๆลดลงค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคม จากนั้นค่อยๆลดลงค่ะ ส่วนโอกาสการเกิดฝนนะคะ ก็จะพบว่ามีกำลังค่อยๆสูงขึ้นค่ะ ในส่วนข่าวพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจ